บี บี ซี ครับรายงานว่า
ฮะ
<coughs> วัดไทยถูกปล่อยร้างนะครับหลังพระถูกตรวจพบสารเสพติดทั้งวัดครับ
พระเหรอ
พระครับ
ทั้งวัดเลยเหรอ
ครับผม
เหรอ
เหตุเกิดในประเทศไทยไหมครับเนี่ย
อาใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ไม่ใช่ครับผม โอ้ยทักมาแบบนี้เราเอาข่าวนี้เหอะเออเราเอาข่าวนี้เหอะ
เอาทางนี้เอา ลองลองดูซะหน่อย
อ่าเดี๋ยวอยาก
นะครับผมเพราะเรา
อยากฟังความเห็นชาวเน็ตแล้วด้วย
เพราะเราก็พอเห็นอย่างนี้เราก็ไม่รู้ด้วยว่าญาติโยมเอาอะไรบิณฑบาตนะ
ครับผม ครับผมไม่รู้ครับ
เราก็ไม่แน่ใจเลยจริงๆ
คือเรื่องเป็นอย่างนี้ครับพี่เต้นครับแล้วก็คุณผู้ชมครับนะฮะ บี บี ซี นะครับเขารายงานว่าวัดขนาดเล็กที่ไทยนะครับนะฮะก็คือเป็นวัดแห่งหนึ่งนะครับในไทย
ครับ
ที่อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์
ครับ
ไม่มีพระสงฆ์จำวัดอยู่สักรูปเลยครับ
อืม
เนื่องจากพระสงฆ์สี่รูปนะครับรวมทั้งเจ้าอาวาสนะครับ
ครับ
ถูกตรวจพบสารเมทแอมเฟตามีนหรือว่ายาไอซ์ครับ ทุกรูปเลยนะครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยถูกส่งตัวไปบำบัดยาเสพติดที่คลินิกสุขภาพแล้ว
อ๋อครับผม
นะครับ โดยมีคนให้ข้อมูลกับทาง บี บี ซี นะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีตำรวจได้มาตรวจปัสสาวะพระที่วัด แล้วเจอสารเสพติดทั้งสี่รูปเลย
อา
แต่ตำรวจไม่ได้บอกว่าทำไมเลือกมาตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดกับพระในวัดนี้นะ
อ๋อเหรอ
ซึ่งหลังจากที่นำพระไปบำบัดเนี่ยทำให้ตอนนี้วัดไม่มีพระสงฆ์สักรูปครับ
อา
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ยก็เลยกังวลว่าจะไม่สามารถทำบุญได้ครับ
โอ้จริงๆไม่น่ากังวลประเด็นนี้เลยนะครับ
นั่นน่ะสิครับ
<chuckles>
จนเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเนี่ยต้องไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าคณะใหญ่ในพื้นที่ให้ไปจัดหาพระสงฆ์มาจำพรรษาที่วัดแห่งนี้เพื่อคลายความกังวลของชาวบ้านที่นับถือศาสนาพุทธ บี บีซี
อ๋อ
เนี่ยนะครับยังรายงานด้วยนะครับว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาครับยาไอซ์เนี่ยนะครับกลายเป็นปัญหาใหญ่ในไทยซึ่งผมแปลกใจมากเพราะเราก็ต่อสู้กับยาเสพติดมาตลอดไม่ใช่เหรอ
ใช่
นะฮะโดยมีปริมาณการจับกุมพุ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
ครับ
ตามรายงานของสำนักงานป้องกันยาเสพติดและปราบปรามอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ
อืม
ซึ่งไทยเนี่ยถือเป็นจุดส่งยาไอซ์ที่สำคัญครับ
ครับ
โดยไหลทะลักเข้ามาจากเมียนมาซึ่งเป็นผู้ผลิตยาไอซ์รายใหญ่ของโลก
ครับ
ผ่านทางประเทศลาวจากนั้นเนี่ยนะครับจะถูกขายตามท้องถนนโดยราคาอยู่ที่ประมาณห้าสิบบาทต่อกรัมครับ
อืม
บี บี ซี รายงานตอนท้ายนะครับว่าเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยประยุทธ์ครับได้สั่งให้มีการปราบปรามยาเสพติดอย่างจริงจัง
โอ้
หลังเกิดเหตุที่อดีตตำรวจนะครับซึ่งถูกปลดออกจากราชการจากคดียาเสพติดก่อเหตุกราดยิงที่สถานรับเลี้ยงเด็ก
ครับ
นะฮะทำให้มีผู้เสียชีวิตนะครับสามสิบเจ็ดรายด้วยกัน
และนั่นก็เป็นเหตุที่น่าเศร้าสลดนะครับที่เหตุที่เกิดขึ้นนะครับผม
ใช่ครับ เราจะเริ่มตรงไหนก่อนดีครับพี่เต้นครับ
มันเริ่มยากเลยฮะเพราะว่ายาเสพติดเนี่ยมันมันคุกคามสังคมไทย
ครับผม
อืม
ทั่วประเทศนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วมันซึมลึกไปถึงระดับครอบครัว
อืม
ครับ
มันมียาเสพติดอยู่ทุกตรอกซอกซอย
ครับ
เดี๋ยวนี้เนี่ยยาบ้าสองเม็ดเอ่อโทษเม็ดสองบาท
เม็ดละสองบาท
อืม
ครับมีขายแล้วในบางพื้นที่
อื้อฮือ
คือคือสินค้าแต่ละอย่างขึ้นราคาหมดนะฮะ
ครับ
ค่าไฟแพงค่าน้ำมันแพงค่าแก๊สแพงต่างๆแต่ว่ายาบ้าเนี่ยลดราคาเอาใจผู้บริโภค <coughs> อยู่ทุกวันนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็โครงการผู้ผลิตพบผู้บริโภคเนี่ย
อืม
มันมันเกิดขึ้นทั่วไป
ครับผม
ครับ
มันซื้อหากันง่ายมาก
ครับผม
ครับ
แล้วมันทำให้มันสะท้อนสภาพของสังคมตลอดแปดปีที่ผ่านมาว่าก็ไหนคุณบอกว่าเข้ามาปฏิรูป
อืม
ไหนคุณบอกว่าคุณเด็ดขาด
อืม
ครับ
บังคับใช้กฎหมายไม่สามารถที่จะมีใครเป็นขบวนการนอกเหนือกฎหมายได้
อืม
แล้วพ่อค้ายาเสพติดนี่
อืม
อืม
คุณปล่อยให้เดินเพ่นพ่านอยู่ได้ยังไง
อืม
อืม
ผมเคยแถลงข่าวครับเรื่องนี้ผมพูดทุกครั้งบนเวทีปราศัยเรื่องยาเสพติด
ครับ
ผมเคยแถลงข่าวว่าปัญหาสำคัญของบ้านเมืองวันนี้อยากให้นายกรัฐมนตรีเข้าใจว่ามันไม่ใช่ปัญหาที่เด็กชูสามนิ้ว
ครับ
อืม
ปัญหาคือเด็กชูห้านิ้ว
เออ
คือห้าเม็ดร้อย
อ๋อ <chuckles> ๆครับผม
นี่นี่คือปัญหา
บอกราคา
ใช่ครับ
เออ
แล้วก็มันไม่ได้มีกระบวนการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรม
อืม
อืม
แม้กระทั่งเกิดโศกนาฏกรรมที่หนองบัวลำพูแล้ว
ครับ
อืม
นายกรัฐมนตรีก็ออกมาพูดเรื่องนี้เพียงแค่วันสองวันแรกเท่านั้นนะครับ
อืม
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่เห็น action อะไรเพิ่มเรื่องการปราบปรามยาเสพติด
อืม
ครับ
และทีนี้มันก็บานไปหมดนะฮะทั้งโรงเรียนทั้งบ้านล่าสุดวัดและ
วัดด้วยครับ
ครับ
นั่นหลวงพี่ที่จำคุกก็เลยจำวัดก็ต้องไปจำคุกแล้ว
<chuckles> ครับผมก็
<chuckles>
เพราะว่ามีปัญหาแบบนี้
เออครับ
ครับ
ผมอยากจะเชื่อมเรื่องนี้กับอีกเรื่องหนึ่งที่คนกำลังสนใจ
ครับ
ก็คือเรื่องเครือข่ายจีนสีเทา
อืม
อา
ผมว่าบางทีเรื่องเดียวกันนะ
ครับ
อืม ๆ
คือตอนนี้คนไทยเนี่ยกำลังจับตาความเป็นไปของสองเครือข่ายคือเครือข่ายตู้ห่าว
ครับ
อืม
กับเครือข่ายตู้เห่า
<chuckles> เป็นเป็นอีกเครือข่ายหนึ่งครับเครือข่ายหนึ่ง
<chuckles> ครับผม อ๋ออันนั้นอีกอีกเครือข่ายหนึ่งใช่ไหมครับ
อา
อ่าเครือ
เออต้องจับตาดูให้ดี
เครือข่ายตู้เห่านี่ก็แปดปีแล้วล่ะ
ครับ
ใชๆ
อา ครับผม่ครับ
แต่เอาตู้ห่าวก่อน
ๆอา
ครับผม อาๆ
นะฮะ
ตู้ห่าวนี่จีน
ครับผม อา
จีนฮะ
จีน ๆ โอเค
ๆ ๆ ๆครับผมเออ
ครับ คือขบวนการแบบนี้เข้ามาลงหลักปักฐานขยายผลได้ในประเทศไทย
ครับ
หมู่บ้านที่ลาซานเมื่อกี้ที่อ่านข่าวอ่ะ
ครับ
อาครับผม
มีหกสิบหกหลังตู้ห่าวกับพวกเหมาซื้อด้วยเงินสดเสียแล้วห้าสิบหลัง
อาใช่ครับ
ครับ
เกิดขึ้นไม่ได้แล้วครับถ้าคนพวกนี้ไม่ได้มีไฟเขียวหรือการเอื้อให้จากผู้มีอำนาจทางการเมืองประกอบกับกลไกรัฐบางคน
อืม
ครับ
นี่ผมฟันธงเลย
ครับ
ว่าพวกนี้เส้นถึง
อืม
อืม
แล้วพอผู้มีอำนาจในบ้านเมืองไปเปิดมือให้คนพวกนี้เข้ามาเนี่ย
ครับ ครับ
การหากินใต้ดินการหากินในโลกมืดเนี่ยมันกระจัดกระจายไงฮะ
ครับ
ก็คุณชูวิทย์นี่อ้างอิงข้อมูลแกหน่อย
ครับ
แกบอกว่าบรรดาเครือข่ายห้าเครือข่ายใหญ่ของคนจีนสีเทาเนี่ย
ห้าเสือเนี่ยนะ
ครับครับผมมันมีหัวหน้าใหญ่
ครับ
อยู่ตรงฝั่งเมียนมาด้วยซ้ำไป
อืม
แล้วเราเห็นไหมครับว่าจอห์นอ่านข่าวว่า บี บี ซี เขาสันนิษฐานว่ายาไอซ์จำนวนมาก
ครับ
น่าจะไหลมาทางแถบนั้น
ใช่
ครับ
แล้วมันเป็นไปได้ไหมว่ามันเกี่ยวข้องกัน
ครับ
มันเป็นเครือข่ายอย่างเดียวกัน
แล้วอันนี้เป็นข้อมูลไม่ใช่จาก บี บี ซี เท่านั้นอันนี้มาจากสหประชาชาติเลย
ก็นั่นไง
เออ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงเป็นปัญหาใหญ่นะครับแล้วกระทบกับโครงสร้าง
ฮะ
ถ้าคนที่มีอำนาจในรัฐบาลเนี่ยยังรู้เห็นเป็นใจกับขบวนการแบบนี้
ครับ
แล้วลูกหลานเยาวชนเนี่ยจะหันหน้าไปพึ่งใคร
อืม
ตู้ห่าวเนี่ยเพียงแค่เครือข่ายเดียวนะครับ
ครับ
แล้วเรายังไม่รู้ว่าซ่อนอยู่อีกกี่ตู้
ครับ
กี่เครือข่าย ดังนั้นเนี่ยสิ่งนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนต้องจับตาครับแล้วอย่าปล่อยผ่าน
ฮะ
เจ้าหน้าที่ที่เขากำลังไล่ตามไล่จับกันอย่างเข้มข้นเนี่ยผมให้กำลังใจนะ
ครับ
แต่ว่าพลเอกประยุทธ์ผมเรียกร้องความรับผิดชอบ
ฮะ
คุณปฏิเสธว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้เลยนะครับแล้วอย่ามาอ้างว่าก็นี่ไงไล่จับอยู่นี่ไง
อืม
ผมถามว่าแปดปีคุณปล่อยเลยเถิดมาถึงวันนี้ได้ยังไง
อืม
นี่ผมยังคิดไปต่อนะว่าพอตู้ห่าวกับพวกให้นอมินีคนไทยไปไล่ซื้อบ้านด้วยเงินสดบางหลังร้อยล้านนะครับข่าวเขาออกเนี่ยตอนที่รัฐบาลจะแก้กฎกระทรวงให้ต่างชาติมาลงทุนหนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐ
ฮะ
แล้วสามารถที่จะซื้อที่ดินได้หนึ่งไร่
ครับ
ผมสันนิษฐานนะว่าถ้าบังคับใช้จริงถ้าชาวบ้านไม่ช่วยกันด่าเนี่ยคนกลุ่มแรกที่จะมาซื้อคือคนพวกนี้
อืม
โดยเอานอมินี
ครับ
มาซื้อ
อืม
แล้วหมู่บ้านหลังหนึ่งหมู่บ้านแห่งหนึ่งเนี่ยเขาซื้อได้ห้าสิบหลังคุณคิดว่าที่ห้าสิบไร่เขาซื้อหนึ่งไร่หนึ่งไร่หนึ่งไร่ต่อกันเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมผมฟันธงว่าเป็นไปได้เพราะกลไกรัฐจะคอยเอื้อเจือสมให้ด้วย
อืม
นี่จึงเป็นการชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านเป็นการสร้างมหันตภัยร้ายแรงให้กับประเทศ
ครับ
โดยที่ผู้มีอำนาจรัฐไม่เคยแสดงความรับผิดชอบคือนักลงทุนต่างชาติมาใสๆขาวๆในเรายินดีต้อนรับนะ
ครับ
นักท่องเที่ยวต่างชาติมากันแบบเปิดเผยเนี่ยเราชอบเนี่ยเราดีใจแต่ไอ้ประเภทนี้มาไม่ได้ปัญหาก็คือคนพวกนี้พอมาแล้วเนี่ยมันใหญ่กว่าคนไทยอ่ะ
อืม
ใหญ่กว่ากลไกรัฐเมื่อเที่ยงเนี่ยผมดูข่าวโซเชียลเนี่ยมีคนหนึ่งนะฮะในกลุ่มสีเทาเนี่ย
ครับ
แต่งเครื่องแบบทหารยศพันเอกอะ
อืม
แล้วถ่ายรูปส่งให้เพื่อน
เออ
แล้วบอกว่ามาประเทศนี้ซื้อได้ทุกอย่าง
เออ
แม้กระทั่งยศทางทหาร
โอ้
สำหรับผมนะผมว่ามันเป็นการเหยียบย่ำรัฐไทยอย่างรุนแรง
ฮะ
มันเป็นการเหยียบย่ำ กลไกของประเทศนี้อย่างสิ้นเชิงอย่างน่าอับอาย
อืม
แต่ว่าดูเหมือนปฏิกิริยาของฝ่ายผู้มีอำนาจเนี่ย เบาบางกับเรื่องนี้มากนะ
อืม
ครับ
เห็น action อยู่แต่รองผบตรสองคนอ่ะ
อาๆใช่ๆๆ
ครับ
ตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ย
อือฮึ
ดูไม่ค่อยหือไม่ค่อยอือเท่าไหร่
อา
ดูว่าเอ้าใครจะเข้าใครจะออกรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ ดูเป็นธุระสำคัญกว่า
เน้นแต่กับเรื่องนี้
เออ
ใช่ครับทั้งทั้งที่ปัญหานี้คือมันไม่ใช่แค่แต่ตัวตู้ห่าวกับพวกไง
อืม อืม
ครับ
ไอ้ผลที่มันบานออกมา
อืม
แล้วคนพวกนี้มาฝังตัวอยู่แล้วกี่ปี
ครับ
มาไกลถึงขนาดว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของพรรคพลังประชารัฐ
อืม
สามล้าน บาท
อืม
สามล้านบาทนี่ในบัญชีไง
เออครับผม
อ๋อ
ใครกล้าฟันธงกับผมมั่ง ว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนอกระบบให้พลังประชารัฐไปใช้ในสนามเลือกตั้ง
ผมไม่
อืม
ไม่กล้าครับ ครับผม ไม่
เอาจริง
ไม่ได้จะเถียงเลย
<laughs> เอ
ๆครับ
อๆๆๆ
มัน
ผมไม่กล้า
อืม
เรื่องนี้มันมันมันเกี่ยวโยงกันหลายมิติ
อืม
ครับ
แล้วยิ่ง เราไม่เห็นความตื่นตัวของผู้มีอำนาจในรัฐบาลมากเท่าไหร่
ครับ
มันยิ่งส่อพิรุธ
อื
ว่าคุณกลัวหยิกเล็บเจ็บเนื้อ
ม อืม
อืม
ว่าคุณกลัวขุดไปขุดมาแล้วจะเจอหน้าตัวเอง
อุ๊ย
อ๋อ
ในหลุมที่คุณขุด
อะฮะ
นี่แหละครับจึงเป็นปัญหา
อืม
โอ้โฮครับ